สวัสดีครับพบกับผมนิวจากรายการ iNewch นะครับวันนี้ผมจะพามาทำความรู้จักกับนาฬิกาเรือนเก่า แต่ว่ามีฟังก์ชันที่เด็ดดวงมากขึ้นนะครับมาพร้อมกับฮาร์ดแวร์ที่เพิ่งออกมาจำหน่ายโดยที่แต่ละอันเนี่ยก็มีฟังก์ชันที่เด็ดดวงไม่แพ้ใครนะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงนาฬิกา Ticwatch Pro 3 GPS อ่าใครที่เคยดูคลิปเก่าของผมเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าเคยรีวิวไปแล้วนะครับใครที่ยังไม่เคยดูไปดูเต็มๆก่อนได้เลยว่ามันมีฟังก์ชันฟีเจอร์อะไรเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด วันนี้เองเนี่ยเหมือนเป็นภาคต่อจากคลิปนั้นๆนะครับซึ่งฟังก์ชันของนาฬิการุ่นนี้เนี่ยจริงๆแล้วสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์บลูทูธได้อีกเยอะแยะมากมาย ซึ่งแน่นอนว่าเราก็เอาสิ่งใหม่ที่เป็นฮาร์ดแวร์ของค่าย Mobvoi เนี่ยมาเล่าให้ฟังเริ่มด้วยที่ Mobvoi Earbuds ANC ตัวนี้เป็นหูฟังที่เป็น In-ear นะครับพกพาได้ง่ายๆ สีสันก็โดดเด่นเป็นสีขาวใสแบบนี้ สามารถตัดเสียงรบกวนภายนอกเป็นแบบ Active ด้วยทำงานตลอดเวลา อีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือ TicKasa ตัวนี้เนี่ยเป็นหูฟังครอบใบหูนะครับใครที่ชอบสไตล์นี้ทรงนี้เนี่ยน่าจะถูกใจซึ่งก็มาพร้อมกับ Active Noise Cancelling ด้วยเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเรามาแนะนำตัวกันก่อนเลยดีกว่าว่า ticwatch Pro 3 GPS เนี่ยมันมีฟังก์ชันเด็ดๆอะไรกันบ้างนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักเจ้านาฬิกาตัวนี้ เริ่มด้วยระบบปฏิบัติการของเขาเนี่ยจะใช้เป็น Wear โอ เอส นะครับที่ถูกพัฒนาโดย Google อ่ะซึ่งแน่นอนว่าแอปพลิเคชันใดๆก็แล้วแต่ที่ติดตั้งได้กับนาฬิกาตัวนี้เนี่ยจะผ่าน Play Store ทั้งหมดเลยนะครับการแจ้งเตือนนั้นแสดงผลเป็นภาษาไทยแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับยังไม่หมดเพียงแค่นั้นแอปพลิเคชันที่พัฒนาโดย ticwatch เนี่ยก็มีเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Tick Health Tick Sleep มากันแบบเยอะแยะมากมาย มันก็มีฟังก์ชันใหม่ๆมาโดยตลอดนะครับในอนาคตอาจจะมีการวัดนู่นวัดนี่เพิ่มเติม โดยที่เราไม่ต้องซื้อนาฬิกาเรือนใหม่ก็เป็นได้ ในเรื่องของระยะเวลาการใช้งานนะครับหากคุณเปิดในโหมด smart ก็คือการวัดค่าทั้งหมดเลย การเดินเอ่ยชีพจรเอ่ยการนอนหลับเอ่ยเนี่ยจะใช้งานได้นานสุดอยู่ที่ สาม วัน แต่หากคุณอยากจะประหยัดพลังงานนะครับคุณเปิด Essential Mode ซึ่งมันจะอยู่ได้นานเป็นเดือนๆเลยโหมดโหมดนี้เองเนี่ยจะเป็นการใช้งานหน้าจอชั้นที่สองนะครับที่เป็น digit แบบนี้ คือเราจะเห็นได้เลยว่ามันจะมีตัวเลขวิ่งไปวิ่งมาอยู่ตลอดเวลานะครับเป็นเส้นๆขีดๆคล้ายๆกับป้ายกีฬาสีสมัยเมื่อก่อน ซึ่งในโหมดนี้เองเนี่ยจะไม่มีการวัดชีพจร ไม่มีการวัดอะไรเลยนะครับเป็นนาฬิกาเฉยๆ ซึ่งมันก็ประหยัดพลังงานดี แต่หากว่าใครนะครับอยากจะดูการแสดงผลแบบสวยๆสีสันจัดเต็มอะไรเงี้ยเราก็จำเป็นจะต้องเปิดหน้าจอปกติขึ้นมา ซึ่งมันเป็นหน้าจอ panel Retina AMOLED ในเรื่องของสีสันทำได้ดีมากๆนะครับการสู้แสงสู้แดดเนี่ยถึงแม้ว่าคุณจะไปวิ่งอยู่กลางชายหาดอันนี้ผมก็เคยทดสอบมาให้ดูแล้วว่า เราสามารถดูรายละเอียดได้อย่างชัดเจนแจ่มแจ้งนะครับและตัวนาฬิการุ่นนี้เองเนี่ยมีทั้งไมโครโฟนในตัวและก็มีทั้งลำโพงในตัว คุณก็ยังสามารถจะฟังเพลงจากตัวนาฬิกาได้นะครับและแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าคุณออกไปวิ่งออกไปออกกำลังกายออกไปเดิน โดยที่ไม่อยากจะพกโทรศัพท์เนี่ยตัวนี้เขาให้หน่วยความจำภายในมาเป็น ROM แปดจิกนะครับเอาเพลงเอาคลิปวิดีโอเอารูปภาพใส่เข้าไปในตัวนาฬิกาได้ หากเรามีเพลงที่มีขนาดสามเมก นิดๆเนี่ยมันสามารถจะใส่เข้าไปได้ประมาณ สองพัน กว่าเพลงครับ ทั้งอัลบั้มที่คุณชอบศิลปินที่คุณชอบคุณใส่เข้าไปเลยครับ คุณไปไหนมาไหนเนี่ยไม่จำเป็นต้องพกโทรศัพท์ออกไปด้วยนะครับ คุณเอานาฬิกาออกไปอย่างเดียว คุณก็ฟังเพลงได้แล้ว แต่หากว่าคุณเนี่ยอยากจะ stand alone โดยที่ไม่อยากจะพกโทรศัพท์ไปไหนมาไหนเลย และสามารถโทรออกได้ด้วยเนี่ย คุณจำเป็นจะต้องเลือกนาฬิกา ticwatch Pro สี่ จี ตัวนั้นก็เคยรีวิวไว้เหมือนกันนะครับ ใส่ eSIM ปุ๊บโทรเข้าโทรออกได้ ทดแทนการใช้โทรศัพท์ได้แทบจะทั้งหมดเลยนะครับ เอาล่ะ และนี่คือการเกริ่นนำของตัวนาฬิกาที่เป็นพระเอกในวันนี้นะครับ สิ่งที่เราจะพูดให้ฟังนั่นก็คือ เรื่องที่เราเอาเพลงเนี่ยเข้าไปใส่ในตัวนาฬิกาเนี่ยแหละ แล้วเราก็ควบคุมทั้งหมดผ่านตัวหูฟังที่เรามาเรียงเรียงไว้อยู่ในวันนี้นะครับ ซึ่งมันสามารถจะกดข้ามเพลงกด pause เพลงเลือก playlist เพลงผ่านตัวนาฬิกา แล้ววิธีการเอาเพลงเข้าไปใส่ในตัวนาฬิกาทำอย่างไรล่ะ แน่นอนนะครับว่าตัวนาฬิกาเนี่ยไม่มีพอร์ต Data ให้เราทำการเชื่อมต่อได้โดยปกติ เพราะว่ามันมีเทคโนโลยีกันนงกันน้ำเขาก็เลย safe ในเรื่องของพอร์ตตรงนี้ แต่วิธีมันจะง่ายกว่านั้น ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยโหลดแอป Nave Explorer พอแอปพลิเคชันนี้เนี่ยทำงานบนโทรศัพท์ปุ๊บเนี่ยเราสามารถย้ายไฟล์ใน Storage ของตัวโทรศัพท์มายัง Storage ของตัวนาฬิกา ผ่านระบบ แลนในบ้านต่อโทรศัพท์ผ่าน Wi-Fi ในบ้านก่อนนะครับและตัวนาฬิกาเนี่ยมันลิงก์กันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาจะให้ ยู อาร์ แอล มาอันหนึ่งตัวแอปพลิเคชันจะ sync กันโดยอัตโนมัติ ผมทดสอบมาแล้วนะครับกับไฟล์เพลงประมาณสัก สิบ เพลง มีขนาดรวมกันอยู่ที่ประมาณ สองถึงสามร้อย เมกใช้เวลาไม่ถึง สิบ วินาที รวดเร็วมากๆเลยทีเดียว เราจะมาเข้าเรื่องของหูฟัง Mobvoi Earbuds เอ เอ็น ซี อ่ากล่องสีส้มแบบนี้ ด้านในเนี่ยเมื่อเปิดออกมาดู รูปแบบการใส่จะเป็นแบบ in ear เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งในตัวกล่องเนี่ยเขาก็จะมีอุปกรณ์แถมมาให้อีกตั้งเยอะแยะมากมาย ตัวเคสชาร์จจะมีรูพอร์ตการชาร์จเป็น Type C เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็รูปทรงเป็นแบนๆแบบนี้ไม่ได้หนาอะไรขนาดนั้น ตัวหูฟังรุ่นนี้เนี่ยเหมือนว่าจะมีไมโครโฟนในการรับเสียงจำนวน สอง จุดนะครับ ก็คือด้านบนที่อยู่ตรงนี้ข้างๆหูเรากับที่อยู่ด้านล่าง เวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ปากของเรามากที่สุดนะครับ แน่นอนว่าพอมันมี Active Noise Cancelling เนี่ยมันสามารถตัดเสียงรบกวนภายนอกได้ในกรณีเราฟังเพลงอยู่เราดูหนังอยู่ เสียงรอบข้างจะหายไปหมดเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ในขณะที่เราใช้สนทนาสายเพียงอย่างเดียว วิธีการในการรับคำสั่งของเขาเนี่ยจะเป็นการทัชลงไปก็คือการแตะสัมผัสไม่ได้เป็นปุ่มกดนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่กลัวว่ามันจะลั่นง่ายๆ จริง ๆ แล้วเขาก็มีวิธีในการใช้งานที่ไม่เหมือนคนอื่นนะครับ คือถ้าเกิดว่าเราแตะครั้งเดียวไม่มีผลอะไรนะครับ แต่หากว่าเราแตะตึกตึกสองครั้งเนี่ยจะเป็นการ pause หรือว่าการ play เพลงนั้นๆนะครับ และการแตะ สาม ครั้งก็จะเป็นการเลื่อนไปเพลงถัดไปหรือเพลงก่อนหน้านั่นเอง หากคุณอยากจะเข้าสู่โหมดเงียบนะครับ คุณแค่กดค้างไว้จำนวน สอง วินาที ไฟตรงนี้เนี่ยจะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ พร้อมกับมีเสียงบอกว่าเข้าสู่โหมดการตัดเสียงรบกวนเรียบร้อยแล้ว เมื่อนั้นเองเนี่ยคุณจะรับรู้ได้เลยว่าเสียงข้างๆ มันจะหายไป แต่หากว่าคุณอยากจะเข้าสู่โหมดให้มันปล่อยเสียงปกติเข้ามาในหูของเราเนี่ยเราก็เพียงแค่กดค้างไว้ สอง วินาทีเหมือนเดิมแค่นั้นเอง หรือว่าคุณอยากจะปิดระบบ Active Noise Cancelling ซึ่งมันก็จะกลายเป็นหูฟังแบบปกติทั่วๆไปที่เราเคยใช้เนี่ยเราก็เพียงแค่กดค้างไว้จำนวน สอง วินาทีเช่นเดียวกัน การสลับโหมดของเขาเนี่ยมันเป็นการกดวิธีเดิมนะครับแล้วหมุนโหมดวนไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับซึ่งไม่ต้องกลัวว่าเราจะหลงโหมดเขาจะมีเสียงบอกเอาไว้ง่ายๆ สั้นๆประมาณนี้ ถึงแม้ว่าตัวหูฟังรุ่นนี้เนี่ยจะให้ driver มาเป็นขนาด สิบสามมิลลิเมตรก็ตาม แต่นั่นก็ไม่ได้แปลว่าเสียงที่ได้เนี่ยมันจะไพเราะเสนาะหูอะไรขนาดนั้นนะครับ เอาเป็นว่าค่าเสียงที่ได้จากหูฟังรุ่นนี้เนี่ยมันกลางๆประมาณนั้นนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ TicKasa อ่าแค่ชื่อก็เท่แล้ว หูฟัง TicKasa เนี่ยเป็นหูฟังที่ครอบใบหูของเราไปนะครับ เวลาใช้นานๆแล้วเนี่ยอาจจะเกิดอาการหูร้อน หรือว่าไม่มีการระบายอากาศ เวลาเราใช้หูฟังทรงประมาณนี้ก็เป็นได้ ความแตกต่างในเรื่องของมิติเสียงเนี่ยอันนี้ทำได้ดีแบบไม่ต้องอวยกันเลยทีเดียว มันไม่เหมือนกับเมื่อสักครู่อยู่แล้วนะครับ อันนี้เนี่ยมี driver ที่ขนาดใหญ่ด้วย รองรับกับ codec ที่เป็น aptX ความคมชัดของเสียง bitrate ที่ส่งมาโอ้มันทำได้ดีนะครับไอตัวนี้เองเนี่ยเขาให้ driver มาเป็นขนาด สี่สิบ มิลนะครับ ในเรื่องของย่านเสียงที่ได้รับจากการใช้หูฟังรุ่นนี้แน่นอนนะครับว่าอันนี้ต้องขอชมเลยทีเดียว เสียงเบสเสียงทุ้มทำได้ดีมากๆนะครับ ฟังแล้วไม่ได้รู้สึกว่าท่วมจนเกินไปนะครับ balance ในแต่ละย่านเสียงทำได้ดีนะครับ เสียงกลางที่เป็นเสียงนักร้อง เสียงกีตาร์ เสียงเครื่องสาย ก็สามารถที่จะแสดงผลออกมาได้ค่อนข้างที่จะชัดเจน ในเรื่องของเสียงแหลมไม่ได้บาดหู ถือว่าโดยรวมแล้วเนี่ยฟังสนุกลุกนั่งสบาย ใครที่เอาไปฟังเพลงเนี่ยน่าจะถูกใจ ตัวหูฟังเนี่ยสามารถที่จะปรับขนาดได้นะครับ โดยการยืดไซส์หดไซส์แบบนี้นะครับ ใครหัวใหญ่ไม่จำเป็นจะต้องกลัวนะครับ วิธีการ control ของเขาเนี่ยจะมีปุ่มอยู่ทางด้านขวาแบบนี้นะครับ คือเราสามารถกด pause กด play กดเพิ่มเสียงลดเสียง กดข้ามเพลงอะไรอย่างนี้ได้นะครับ แล้ววิธีการเข้าโหมดต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการตัดเสียงรบกวนอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นจะต้องกดปุ่มตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นปุ่มที่อยู่บนสุด ซึ่งก็มีวิธีกดง่ายๆ ก็คือเราเนี่ยกดค้างปุ่มนี้เพื่อเปิด และเป็นการกดปุ่มนี้อีกหนึ่งทีเพื่อเข้าสู่โหมดการตัดเสียงรบกวนนะครับ แล้วก็กดอีกหนึ่งทีเพื่อเป็นการเปิดเสียงรอบข้าง และก็กดอีกหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นการปิดเสียงรอบข้างนั่นเองนะครับ ซึ่งปุ่มปุ่มนี้จะเป็นปุ่มที่ใช้บ่อยมากที่สุดนั่นเอง หากใครเนี่ยนำไปใช้กับโทรศัพท์ หรือว่าใช้กับโน้ตบุ๊กใช้กับคอมพิวเตอร์เนี่ยไม่อยากเชื่อมต่อผ่านระบบไร้สายหรือว่าบลูทูธเนี่ยก็สามารถเสียบผ่านพอร์ต สามจุดห้ามิลลิเมตรตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ซึ่งสาย สามจุดห้ามิลลิเมตร to สามจุดห้ามิลลิเมตรเนี่ยให้มาด้วยในกล่องแถมฟรีมาให้เลยนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วในกล่องเนี่ยก็จะมีเคสหูฟังไว้เก็บไว้พกพาไปไหนมาด้วยแถมฟรี อันนี้อยู่ในกล่องมาให้เลย ซึ่งไอ้ฟังก์ชัน Active Noise Cancelling เนี่ยหรือว่าการตัดเสียงรบกวนบริเวณโดยรอบเนี่ยเขาจะใช้ไมโครโฟนที่อยู่ในตัวของเขาเองเนี่ยจำนวน ห้า จุดเนี่ยในการช่วยการประมวลผลนะครับว่าเสียงตรงนี้เสียงตรงนี้ที่อยู่โดยรอบเนี่ยควรจะตัดทิ้ง เสียงตรงนี้เสียงตรงนี้เสียงสำคัญควรจะแสดงผลเข้าไปในตัวหูของเรานะครับเพื่อให้เราเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าเราอยู่คนเดียวเดียวดายในท้องเล บางครั้งเนี่ยมันมีรถที่วิ่งบริเวณโดยรอบข้างเนี่ยก็อาจจะทำอันตรายให้เราที่เป็นผู้ใช้งานในฟังก์ชันนี้ก็เป็นได้นะครับแต่เมื่อไหร่เนี่ยที่เราเดินไปเดินมาแล้วเจอเพื่อนเราแล้วอยากจะคุยโดยที่ยังอยากฟังเพลงอยู่เราก็สามารถเปิดฟังก์ชันให้เสียงพวกนั้นเนี่ยไหลผ่านเข้ามาในหูก็สามารถทำได้นั่นเองเอาล่ะเราเกริ่นมาแค่นี้พอแล้วก็คงจะเบื่อแล้วอยากจะรู้แล้วว่ามันทำงานร่วมกับนาฬิกาได้อย่างไรนะครับง่ายๆเลยเมื่อเราอยากจะใช้ฟังก์ชันพวกนี้เนี่ยให้เราไปที่การตั้งค่าตัวนาฬิกานะครับแล้วก็เลือกที่แท็บคำว่าการเชื่อมต่อนะครับการเชื่อมต่อในที่นี้จะมีสองแบบนะครับก็คือบลูทูธเอ่ยกับ Wi-Fi นะครับมันก็จะมีอุปกรณ์ที่เขาสามารถค้นหาได้ในบริเวณโดยรอบไม่ว่าจะเป็นตัวหูฟัง Mobvoi ตัวหูฟัง TicKasa เราเปิดให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็ทำการเชื่อมต่อไปตรงๆได้เลยซึ่งวิธีนี้เองเนี่ยเมื่อเราเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราไปลงแอปเพิ่มเติมนิดนึงนะครับเป็นตัว player หรือว่าเป็นตัวเครื่องเล่นเสียงนั่นเองชื่อแอปว่า Wear Media แอปพลิเคชันนี้อยู่ใน Play Store ในนาฬิกาของเราได้เลยนะครับเราสามารถที่จะเปิด playlist ขึ้นมานะครับแล้วก็เลือกเพลงที่เราต้องการสมมุติว่าเราชอบเพลงนี้เราอยากฟังเพลงนี้มันก็จะมีตัวควบคุมเพลงมาให้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นสั่ง play pause จากหน้านี้เองการกรอไปยังกลางๆเพลงก็สามารถทำได้หรือว่าการจะข้ามไปเพลงถัดไปก็สามารถทำได้เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับก็สามารถจะสั่งจากตรงนี้ได้เลยหรือว่าจะกลับมาเลื่อนไป playlist อันที่สองที่เราทำการสร้างเอาไว้เนี่ยก็สามารถทำได้นะครับการตั้งค่า Equalizer รองรับด้วยเช่นเดียวกันนะครับอ่ะแต่สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะโม้เอาไว้ก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องกดที่ตัวนาฬิกาด้วยหน้าปัดของเขาก็ได้เราเพียงแค่ใส่หูฟังไม่ว่ารุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับเสียบเอาไว้หรือว่าครอบทับเอาไว้แล้วเราก็กดปุ่มจากหูฟังได้เลยเหมือนว่าเราสั่งไปที่ตัวโทรศัพท์แต่จริงไม่ใช่เราไม่ได้เชื่อมต่อมือถือเลยนะครับเนี่ยบลูทูธของผมเนี่ยปิดบลูทูธไปแล้วเรียบร้อยซึ่งมันก็เป็นการทำงานได้ด้วยตัวเองระหว่างนาฬิกากับตัวหูฟังตรงๆไปแบบนี้วิ่งนอกบ้านสบายมากเดินนอกบ้านสบายมากไปไหนมาไหนไม่ต้องพกโทรศัพท์อีกต่อไปแล้วนะครับหากว่าคุณอยากจะใช้ฟังเพลงเออเอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ผมมาเล่าในคลิปคลิปนี้เนี่ยเหมือนเป็นการแนะนำตัวอุปกรณ์ที่เป็นเหมือน solution ของเขาเป็นยี่ห้อของเขาแล้วมาทำงานร่วมกันได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยหากคุณไม่คิดที่จะซื้ออุปกรณ์เสริมแต่คุณซื้อนาฬิกามาแล้วไงคุณก็อยากจะใช้ฟีเจอร์นี้เหมือนเหมือนกันแต่เราอยากจะต่อกับลำโพงบลูทูธทำได้หรือเปล่าผมมีตัวอย่างมาให้นะครับผมได้หยิบเอา เจ บี แอล Go สาม นะครับจริงๆแล้วบลูทูธรุ่นไหนก็ได้หมดเลยนะครับเพียงแค่เราเปิดมาแล้วก็เข้าสู่โหมด Pairing นะครับเพียงเท่านี้เองเนี่ยเราก็สามารถเปิดเพลงได้แล้วนะครับเลือกเพลงที่เราต้องการฟังแล้วเปิดออกมาดังๆอยู่ต่อได้ไหม อยู่ให้ชื่นใจโปรดเธอขอวอน บอกคำว่ารัก ผู้ที่ได้ยิน บอกวันแน่นอนจะไม่เปลี่ยนไปรักใคร เอ้ยปะปิดก่อนเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เอาเป็นว่าใครมีคำถามจุดใดเพิ่มเติมที่อยากจะให้ test ที่อยากจะให้ลองอ่ะบอกกันมาได้เลยนะครับและเดี๋ยวมีอะไรดีๆสำหรับการใช้งาน TicWatch ไม่จำเป็นต้องเป็นรุ่นนี้ก็ได้เป็นรุ่นก่อนหน้านี้ก็ได้เป็นรุ่นที่เจ๋งกว่านี้ก็ได้เดี๋ยวมามาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมในคลิปถัดๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องทิ้งท้ายไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่เมื่อมีเทคโนโลยีที่น่าสนใจสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ